เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าแก๊ง 14K ที่หลายคนเคยได้ยินชื่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่แก๊งธรรมดา แค่ชื่อของพวกมันกับรอยสักที่เห็นก็สามารถบอกเรื่องราวและอำนาจที่ซ่อนอยู่ข้างในโลกใต้ดินได้แล้ว ชื่อ 14K จริงๆก็มีความหมายหลากหลายแบบ บางคนบอกว่า 14 ก็คือจำนวนผู้ก่อตั้ง หรือจำนวนสาขา ส่วน K อาจจะหมายถึงเกาลูน พื้นที่มั่นเดิมของแก๊ง หรือบางคนก็บอกว่า K เท่ากับ King เพื่อสื่อถึงอำนาจสูงสุดของกลุ่ม แค่ชื่อเนี่ยก็ทำให้คนในวงการรู้ทันทีว่านี่คือใคร อยู่ตรงไหน และอันตรายระดับไหน แก๊งนี้เริ่มต้นจากฮ่องกงค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นกลุ่มพี่น้องลับที่เรียกว่าไตรแอดหรือบางทีเนี่ยเชื่อมโยงกับหงเหมินสมาคมลับจีนโบราณที่มีรากเรื่องการปกป้องชาติและพี่น้องร่วมสาบาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลุ่มพวกนี้ก็เริ่มแตกตัวเป็นเครือข่ายใต้ดินที่ใหญ่โต และ 14K ก็กลายเป็นหนึ่งในแก๊งที่ใหญ่ที่สุด มีสมาชิกนับพันทั้งในฮ่องกง จีน และแม้กระทั่งชุมชนจีนในต่างประเทศ และ dark ที่สุดก็คือ รอยสักของพวกมันไม่ใช่แค่แฟชั่นนะ มันคือเครื่องหมายของตัวตน ความจงรักภักดี และสถานะในแก๊ง ลายมังกรเนี่ยสื่อถึงอำนาจความแข็งแกร่ง และการครอบงำพื้นที่ นกฟินิกซ์แสดงถึงการฟื้นตัวหลังความพ่ายแพ้ ความอมตะของแก๊ง ส่วนตัวเลข 14K หรือชื่อแก๊งก็เหมือนตราประจำตัว แค่เห็นก็รู้ว่าใครเป็นใคร นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์ที่ลึกกว่านั้น 3 จุดไตรแอดแทนสวรรค์ โลก มนุษย์ เป็นรากของกลุ่ม ตั้งแต่สมัยโบราณ เสือสื่อถึงความดุดันและความครอบงำพื้นที่ หัวกะโหลกเอาไว้ข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม และเตือนสมาชิกอื่นว่า พร้อมใช้ความรุนแรง บางคนสักเต็มตัว บางคนซ่อนในจุดที่ไม่เห็นง่ายๆ เพื่อป้องกันตำรวจหรือศัตรู ทุกลายสักบอกเรื่องราว ทุกลายสักมีความหมาย ไม่ใช่แค่สวย แต่เป็นเครื่องมือสื่อสารและสัญลักษณ์ของอำนาจ และถ้าเพื่อนๆเห็นใครสักมังกรพร้อม 14K แปลว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับแก๊งแน่นอน มันคือสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี และสถานะในแก๊ง มันบอกว่าใครอยู่ตรงไหน ใครอันตรายยังไง และใครอยู่บนโลกใต้ดินที่เราแทบไม่เคยเห็น เรื่องราวของ 14K ไม่ได้จบเพียงแค่ชื่อและรอยสัก พวกมันมีระบบเครือข่ายที่ซับซ้อน มีสาขาทั่วฮ่องกงและจีน มีธุรกิจถูกกฎหมายปะปนกับธุรกิจใต้ดิน ซึ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกับการควบคุมพื้นที่ การค้ามนุษย์ การพนัน หรือแม้แต่ฟอกเงิน รอยสักก็เหมือนเป็นกุญแจ ที่เปิดเผยตัวตนของคนที่อยู่เบื้องหลังความลับเหล่านี้ แค่ชื่อและรอยสักก็สามารถเล่าเรื่องความเป็นมาของพวกมันได้แล้ว โลกใต้ดินของพวกมันเนี่ยเต็มไปด้วยความลับ เครื่องหมาย และสัญลักษณ์ที่เราไม่เคยเห็น และทุกรอยสัก ทุกตัวเลข ล้วนบอกว่าใครมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ใครอันตรายแค่ไหน แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่อง 14K แบบเต็มๆ ทั้งประวัติการก่อตั้ง การแตกตัวของเครือข่าย และสงครามไตรแอด รอติดตามชมกันได้ค่ะ